สวัสดีครับ ลมหนาวมาแล้วนะครับผมในวันนี้ป้าสุก็จะมาป้ายยาลูกค้าที่อยากได้รถสองประตูคูเป้สปอร์ตแบบนี้นะฮะปีใหม่ๆ ใหม่น้อยๆ ออปชั่นเต็มๆ ตัวนี้ เก้า จี Tronic ทนแรงประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ คันนี้นะครับผมเป็น Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ Coupe AMG ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมคศสิบเก้า เลย เครื่อง สองพันสองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับผมก็คันนี้สีดำเดิม ออปชั่นให้มาแบบเต็มคาราเบลเลยก็คือ หนึ่ง กล้องรอบคันนะครับผมซันรูฟลำโพง Burmester ที่สำคัญช่วงล่างดี ขับสนุกนะครับผมลุกนั่งสบาย ภายนอกสีดำภายในเป็นแบบสีแดงนะครับผมตามสเปคที่ทุกคนกำลังตามหากันอยู่เลย ตรงนี้กระจังหน้าก็จะได้เป็นแบบ Diamond Grille ตามสไตล์ Mercedes-Benz เลยนะครับผมโคมไฟคู่หน้ายังใสมีไฟ Daytime Running Light มาด้วยนะครับผมมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Intelligent Light System นะครับผมเป็นไฟอัจฉริยะ ซึ่งมองเห็นส่องสว่างได้ไกล และดีมากๆนะครับผมอันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งที่อำนวยความสะดวกในความปลอดภัยในการขับขี่ในชีวิตประจำวันนะครับผมต่อมาเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ หก จุดนะครับผมก็จะสังเกตว่ากล้องก็จะมีกล้องด้านหน้า หนึ่ง ตัวด้านหลัง หนึ่ง ตัวซ้ายขวาอีก หนึ่ง ตัวอยู่ที่ตัวกระจกนะครับผมแล้วก็ลิ้นจะเป็นลิ้นแบบโครเมียม ในการช่วงล่างเวลาขับคงขับขี่เนี่ยเปรียวมากๆท่านผู้ชมขับไปไหนใครก็มองนะครับผมบอกเลยว่าไปแบบไปดิ้งแดงดังเนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะพูดนะครับหล่อจริงๆนะครับคันนี้เป็นสีดำนะครับผมคอสอสิบเก้าตัวนี้เป็นตัว เอ เอ็ม จี นะครับผมตัวท็อปสุดเลยล้อแม็ก เอ เอ็ม จี สวยนะครับผมก็จะเป็นสีดำ piano black ตัดขอบกับโครเมียมนะฮะแล้วก็ในส่วนของริ้วรอยด้านข้างฝากระโปรงฝากระโปรงแทบจะไม่มีเลยซึ่งคันนี้เป็นรถสีดำนะครับผมฉะนั้นมันจะดูแลยากมากแต่เจ้าของเนี่ยดูแลดีสันขอบมุมประตูเนี่ยค่อนข้างกริบค่อนข้างเดิมนะครับผมไม่มีถอดแกะขยับใดๆไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็น แอล อี ดี อยู่ที่กระจกมองข้างนะครับผมมองเห็นชัดเจนและในส่วนของตัวนี้นะครับผมเราจะสังเกตว่ามันจะ slope coupe มาเพราะมันเป็นตัวคูเป้นี่เองอ่าซึ่งตัวคูเป้เนี่ยประตูของเขาก็จะบานยาวกว่าปกตินะฮะก็จะได้เป็นกระจกแบบ frameless บ่งบอกถึงความเป็นรถสปอร์ตรถสองประตูนะครับผมเป็นความฝันของใครหลายๆคนนะครับผมที่อยากได้รถสองประตูไปใช้แต่ว่าหุ้ยมือหนึ่งราคาค่อนข้างจุกเลยสำหรับท่านใดที่โอเคตอนนี้สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วเราอยากได้ของขวัญให้กับตัวเองอยากซื้อของขวัญให้แฟนนะฮะสักชิ้นหนึ่งชิ้นใหญ่ๆเลยในชีวิตนะครับผมหนึ่งเพิ่มความ ภูมิฐานนะฮะในธุรกิจเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ขับไปไหนใครก็มองมันดูมีเสน่ห์นะ เวลาขับรถที่มันสวยๆมันดูมีความสุขนะครับผมคันนี้เลย C สองห้าศูนย์ Coupe AMG ราคาไม่เกิน สอง ล้านแล้วนะครับผมคันนี้ สอง ล้านมีทอนนะฮะอ่าสวยงามนะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อริ้วลงริ้วรอยสะโพกเดิมหมดนะครับผมก็ใครจอดห้างก็ค่อนข้างที่จะเปิดยากนิดหนึ่งประตูเขายาวนะครับเวลาข้อเสียของไปจอดตามห้างฉะนั้นก็หาที่จอดที่มันกว้างๆก็ได้นะครับในส่วนของตรงนี้ยาวมาถึงด้านหลังเนี่ยมนต์เสน่ห์ของเขาคือรถ Mercedes-Benz เนี่ยทำรถสองประตูคูเป้ได้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับท่านผู้ชมมันดูระมุนมันดูมนนะครับผมในส่วนของด้านหลังในไฟท้ายของเขาที่มันสอดรับกับตัวบอดี้รถเป็นแบบ Full แอล อี ดี เหมือนกันเวลามองในกลางคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยวิ่งแล้วดูมีเสน่ห์นะครับค่อนข้างหรูหรามากๆเลยอ่ะด้านหลังจะมีโลโก้ ซี สองห้าศูนย์ Diffuser ด้านหลังเป็นแบบท่อคู่มาให้ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำ piano black พร้อมกับเซ็นเซอร์ให้อีกหกจุดนะครับผมก็คันนี้ด้านหลังก็จะเป็น slope ลงแบบนี้ก็จะเป็นไล่ฟงไล่ฝ้าฉะนั้น dynamic ของลมนะครับผมเวลาเราขับค่อนข้างที่จะเร็วเนี่ยรถ downforce มันก็จะมีมันจะทำให้เกาะถนนมากยิ่งขึ้นด้วยอ่ะเดี๋ยวลองเตะดูอันนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่เปิดได้นะครับผมเราสามารถเตะก็ได้กดเปิดกดปิดตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันรีโมทก็ได้ด้านในก็ได้ในส่วนของด้านหลังสังเกตเลยว่าเดี๋ยวผมจะเอื้อมมือเข้าไปนะ ลึกมากๆท่านผู้ชมก็สุดมือนะสุดแขนผมเลยฉะนั้นเวลาเราจะวางกระเป๋าแบบเดินทางใบใหญ่อะไปแบบบินในสนามบินอะไรอย่างเงี้ยเอารถไปจอดเราก็สามารถที่จะขนของใส่ของได้เยอะมากๆนะครับจุดดีของเขาถ้าใส่ไม่พอ ถ้าด้านหลังใส่ไม่พอเราสามารถดึงสลังนี้ ปึ๊กแบบนี้นะครับผม ก็ผลักเขาลงแบบนี้เลยนะฮะก็ห้องโดยสารกับห้องเก็บสัมภาระก็จะเป็นห้องเดียวกันนะครับผมสามารถใส่ถุงก๊อฟได้อันนี้ก็ตอบโจทย์พ่อบ้านที่หนึ่งส่งลูกไปโรงเรียนหรือว่าไปเจรจางานมาแล้วตอนบ่ายๆอยากจะไปได้กอล์ฟออกรอบหน่อยอันนี้ก็สามารถใส่ถุงกอล์ฟได้ถึง สองถึงสาม ถุงเลยฉะนั้น ตัดปัญหานะครับผมคันนี้ไปได้ทุกที่แต่ว่าถ้าทางขรุขระไม่แนะนำพูดกันตรงๆทางขรุขระค่อนข้างอันตรายนะเพราะแก้มยางมันบางมันเป็นรถสองประตูรถสปอร์ตคูเป้นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปด้านในตัวใหญ่ๆแบบผมจะนั่งสบายหรือเปล่าและภายในจะกริบขนาดไหนไปชมกันครับด้านในครับไม่น่าเกลียดเลยนะฮะสองประตูคูเป้ก็ค่อนข้างที่จะ นั่งสบายนะครับผมก็กว้างขวางมากในภายในนะครับก็สำหรับท่านใดที่ใช้คนเดียวหรือใช้กันแค่สองคน ผมว่าแนะนำให้ซื้อนะครับผมแต่ถามว่าถ้าเกิดแบบท่านใช้กันสามคนสี่คนเนี่ยผมแนะนำเป็น E-Class ที่เป็นซีดานหรือว่าเป็น เอส ยู วี ดีกว่านะครับผมก็จะลุกนั่งสบายมากกว่าฉะนั้นรถสองประตูคูเป้เนี่ย จริงๆมันไปกันสี่คนได้แหละแต่ว่าแนะนำในทางที่ใกล้ๆนะครับแต่ถ้าเกิดนั่งสองคนอย่างเงี้ยเห็นไหม คนนั่งสบายคนขับก็สบายปรับเบาะไกลสุดก็ได้นี่ อ่าไกลสุด ก็อย่างนี้ พวงมาลัยก็จะได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะครับผมทั้งเข้าทั้งออกทั้งขึ้นทั้งลงเราสามารถที่จะ control ได้ที่ตุ่มเล็กๆตรงนี้เลยนะครับผมเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าออปชั่นมาดีมากอ่ะขออนุญาต บนลงล่างเหมือนเดิมนะครับผมตามสไตล์เราก็ด้านบนนะครับผม เป็นซันรูฟบานเบลเลอร์เลยนะครับผมเป็นกระจกบานใหญ่นะครับผมก่อนที่เราจะเปิดซันรูฟเนี่ยหนึ่ง step มันจะมีม่านนะครับผมสำหรับกันความร้อนซึ่งกันได้ดีมากๆนะครับผมก็ปิดแบบนี้แต่สำหรับท่านใดแบบเออโอเคอยากขับแบบโล่งๆสบายๆหน่อยเขาก็จะมีฟิล์มแล้วก็สารเคลือบความร้อนเนี่ยใหม่ชั้นหนึ่งซึ่งก็ไอร้อนก็ไม่ค่อยระอุเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวขอเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะกลายเป็นเปิดซันรูฟแล้วซันรูฟก็จะไหลออกมาบานค่อนข้างใหญ่ฉะนั้นเวลาใครแบบโรแมนติกโรแมนติกหน่อยนะครับผมดินเนอร์กันสองคนก็เปิดซันรูฟดูดาวได้นะครับแต่ดูทางด้วยนะฮะจะมองแต่เออไม่ได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะแบบรับลมหนาวงี้ดีกว่าขับไปเที่ยวนะ feel แบบ ท่องเที่ยวก็ผมว่าฟินอีกแบบหนึ่งเหมือนกันจะใช้ในมงในเมืองก็รถของเขาเนี่ย C Coupe เนี่ยเป็นรถที่ไม่ได้ยาวไปไม่ได้เล็กไปนะครับผมภายในกว้างเวลาเข้าเมืองเข้ากรุงเทพจอดรถในห้างเนี่ยค่อนข้างที่จะจอดง่ายเปรียวเลยแหละผมบอกเลยขับง่ายลูกนั่งสบายอย่างที่ผมบอกแล้วก็จะมีที่ใส่แว่นมาให้ อ่ะผมว่า perfect ผมชอบจุดนี้สุดแล้วรถจะหรูแค่ไหนผมต้องการมันนะครับผมเพราะว่าเวลาขับเนี่ยแดดร้อนแน่นอนนะฮะแดดสว่างสวัยเลยที่บังแดดมีให้กระจกมีให้ไฟมีให้นะครับผมไฟอ่านหนังสือมีให้ในตัวเก๋งอ่ะดีเลยกระจกตัดแสงออโต้นะครับพวงมาลัย เอ เอ็ม จี มี Pattern Shift นะครับ Airbag คู่หน้าเสา A เสา B Airbag เบาะ Airbag ด้านหลังอย่างที่เราเคยพูดกันรถยุโรป safety ยกให้เขาเลยช่วงล่างยกให้เขาเลยนะครับอ่าคอนโซลตรงกลางได้มาเป็นแบบ เขาเรียกว่าลายคาร์บอน Kevlar มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากศูนย์เลยนะโฉมนี้จะไม่ใช่เป็นลายไม้แล้วนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัวคาร์บอน Kevlar แบบนี้นะครับจอก็อาจจะขัดใจนิดนึงถ้าเราอยู่ในยุคที่ทันสมัยแล้วเนาะคือจอใหญ่แต่ว่าจอเนี่ยเราก็จะได้ สิ่งที่อำนวยความสะดวกครบครันและชัดเจนมากๆนะเดี๋ยวผมถอย ถอยอ่าถอยหลังก่อนนะครับผมเราก็จะเห็นว่ากล้องเนี่ยมันรอบคันแต่ว่าประตูฝั่งซ้ายมันเปิดอยู่ฉะนั้นมันก็จะไม่แสดงผลเนาะเนี่ยเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันก็จะมีเส้นนำสายตาทั้งตรงนี้และตรงนี้เลยก็ค่อนข้างที่จะ perfect เลยฮะท่านผู้ชม ต่อมาหน้าจอตรงนี้ก็จะมี navi radio อ่าบลูทงบลูทูธต่างๆนะครับผมการตั้งค่าในรถอะไรประมาณนี้ก็สามารถตั้งค่าได้เซนเซอร์เซนเซอร์ใช้ง่ายๆครับไม่งงนะครับผมใช้ง่ายๆไม่งงแล้วก็โหมดการขับขี่คันนี้มีอยู่ห้าโหมดก็คือหนึ่ง Individual เห็นไหมเราจะสังเกตว่าเราสามารถปรับ ในส่วนของเครื่องจะเป็น comfort หรืออะไรก็ได้พวงมาลัยนะครับ start stop หรือระบบแอร์อะไรอย่างนี้เนาะต่อมาก็เป็น Sport Plus ก็จะแบบเสียงท่อก็จะเปลี่ยนเลยนะ ก็จะแบบเสียงแบบดุๆหน่อยนะครับผมต่อมาก็จะเป็นสปอร์ตซึ่งสปอร์ตกับ Sport Plus มันต่างกันยังไง ถ้าเรากดที่ Sport Plus เนี่ยมันจะปิด traction control ในส่วนของช่วงล่างนะครับผมเวลาเราออกตัวมันก็จะปัดแบบโอ้น่ากลัวเลย ฉะนั้นถ้าแนะนำให้แค่สปอร์ตก็พอนะครับถ้าเกิดอยากมันๆสอง Comfort ช่วงล่างนุ่มนวลนะครับผมสาม Eco นะอ่าก็จอก็จะมีลูกเล่นประมาณนี้นะครับพวงมาลัยฝั่งขวาเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายฝั่งซ้ายก็สามารถที่จะ control นะครับผมจอตรงกลางนี้ได้นะครับผมก็คือเราสามารถเล่นได้ตรงนี้ขึ้นลงประมาณนี้นี่เองก็ออปชันไม่ได้เยอะเราเข้าใจง่ายๆนะครับคันนี้ไมล์เพียง ห้าหมื่น โลเท่านั้นเอง ปีโมเดล สองพันสิบเก้า อ่าแอร์เป็นแบบ dual zone ซ้ายขวานะปรับอุณหภูมิซ้ายขวา ช่องแอร์ใหญ่แอร์เย็นนั่งแป๊บเดียวก็เย็นแล้วนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญที่วางแก้วอ่าเวลาเราใช้ชีวิตในรถเนี่ยก็หนึ่งที่วางที่กันแดดใส่แว่นกันแดดมีที่วางแก้วได้นะครับผมที่ชาร์จแบตก็จะอยู่ตรงเก๊ะตรงกลางตรงนี้เป็น ยู เอส บี สองหัวนะครับผมแล้วก็สามารถใส่คงใส่ของวางของได้ อันนี้ก็เป็น touchpad เล่นได้เช่นเดียวกันนะฮะ ที่สำคัญเวลาเราตอนเนี้ยเวลายังไม่ได้รัดเข็มขัดใช่ไหมเวลาเราขึ้นรถแล้วเราออกตัวเนี่ยเรากดตรงนี้ อ่าเรากดตรงนี้มันจะมีมือพิเศษ เลื่อน belt มาให้แต่ว่าโอเคฝั่งเนี้ยมันยังไม่มีเพราะว่ายังไม่มีน้ำหนักคนนั่งนะครับผมนะมันก็จะมีแบบมือฟับนะครับผมเลื่อนมาให้แล้วก็สามารถที่จะคาดได้เลยเบาะสีแดงเป็นเบาะที่นั่งสบายทรงสปอร์ตนะครับผมเนี่ยนะเป็นแบบสีแดงเชอรี่นะครับผมเป็น memory เบาะสามจุดเลยนะครับผม memory เบาะสามจุดทั้งคู่หน้านะครับผมซ้ายขวาแล้วเราก็จะได้ลำโพง Burmester มาด้วยเป็นลำโพงแบรนด์ระดับของโลกเลยนะที่ฟังแล้วนุ่มลุ่มลึกสวยงามเพลงเพราะนะฮะ คอนโซลสีแดงแผงประตูแดงเบาะแดงตัดลายดำ perfect ท่านผู้ชมก็ใครกำลังหาอยู่ก็ติดต่อสอบถามมาได้ราคาไม่ถึงสองล้านแล้วคันนี้ก็เดี๋ยวผมจะลองนั่งด้านหลังดูด้านหลังมันก็ใส่คาร์ซีทได้ถึงสองข้างเลยนะครับผมใส่คงใส่ของวางของหรือนั่งอ่ะนั่งจริงๆก็นั่งได้เดี๋ยวไปชมกันนะครับผมอ่าขออนุญาตเข้าไปนะครับผมนั่งด้านหลังให้ดูฟ้า ฟืบอ่ะ เอาเบาะโยกมาด้านหน้าก่อน ตึ๊บ เบาะด้านหลังนะครับผมมันก็นั่งได้ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นแบบหลุมนะครับผมเป็นหลุมตัว L ประมาณนี้มาให้สามารถใส่คาทรงคาซิทได้นะครับผมเบาะผิวพรรณดีนะด้านหลังก็จะมีลำโพง Burmester มาให้ทั้งสองฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำพร้อมแอร์หลังแล้วก็อย่างท่านผู้ชมบอกนะครับท่านผู้ชมเห็นอันนี้คือเราปรับแบบนั่งสบายมากในส่วนของด้านหน้าแต่ถ้าเกิดเขาปรับขยับไปด้านหน้าอีกนิดนึงอ่ะโอเคนั่งได้นะแต่ก็ไม่แนะนำอ่าอันนี้สาธิตให้ดูก่อนเพราะว่ามันผมบอกเลยไม่ค่อยมีใครที่จะนั่งด้านหลังกันหรอกครับรถสองประตูเขาก็ใช้กันแค่ด้านหน้าเท่านั้นเองไปเดี๋ยวเราสรุปรายละเอียดราคาที่หน้ารถกันเลยนะครับผมไปชวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึงนะครับผมเปิดมา ก็เจอห้องเครื่องที่ค่อนข้างที่จะดูสวยงามดูแน่นนะครับผมอันนี้เป็นเครื่องเบนซิน สองพัน เทอร์โบนะครับผม สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าของเจ้าคันนี้เลยนะครับ ขับดีขับสบายแล้วก็แรงด้วยนะครับผมน็อตเดิมคันหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมไม่มีถอดแกะขยับใดต่างๆนะครับผมไฟเฟยไม่มีการแกะขยับใดๆ เรารับประกันนะครับผมรอย mark จุด mark เดิมทุกจุด ท่านใดที่กำลังคิดจะซื้ออยู่ สามารถขอสำเนาของท่านนะครับผมไปเช็คที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับผมรถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดมาเพียง ห้าหมื่น โลเท่านั้นเอง มาขออนุญาตสรุปเลยนะครับคันนี้ Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ AMG Coupe ตัวนี้เป็นตัว เก้า เกียร์นะครับผม เก้า G Tronic นะครับ ปีโมเดล สองพันสิบเก้า ไมล์ห้าหมื่น โล สีดำภายในแดงกล้องรอบคันลำโพง Burmester นะครับผมพวงมาลัยไฟฟ้า ออปชั่นด้านในใช้ได้ทุกอย่างนะครับผมที่ใส่แว่นกันแดดนู่นนี่นั่น แล้วก็ท้ายไฟฟ้าซันรูฟมีครบสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อของขวัญให้กับตัวเอง ซื้อให้คนที่คุณรักนะครับผมหรือจะซื้อไว้ใช้รับแขกคุยเจรจางานธุรกิจต่างๆ up power ของตัวเองนะครับผมผมเชื่อเลยว่ารถสองประตูคูเป้เนี่ยเป็นรถในฝันของใครหลายๆคน ฉะนั้นราคาคันนี้ไม่แพงแน่นอนนะครับผมเราจะได้สานฝันของลูกค้าแต่ละคนได้เลยนะครับ ขอเสนอราคาคันนี้นะครับผม หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขายได้เลยฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์ด้วยนะครับ คันนี้พร้อมสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลย ใครกำลังหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ไมล์ห้าหมื่นโล ปี สองพันสิบเก้า ราคาไม่ถึง สอง ล้านนะ พร้อมจบทุกเงื่อนไขนะ ใครอยาก turn รถ ใครอยากขายรถโทรหาวัสสุได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง วัสสุรับสายเองนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้วัสสุด้วยนะ ตอนนี้เราก็จะมีรถดีๆเข้ามาเยอะเลย ใครที่ยังไม่อยากไปไฟฟ้า ยังเนี่ยอยากได้รถสันดาปอยู่ ยังได้ได้ feeling อารมณ์การเติมน้ำมันเครื่อง ยังไงรถยุโรปสมรรถนะสภาพช่วงล่างยังไงก็ very good อยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าไม่ต้องคิดเรื่องน้ำมันนะครับผมยังไงผมเลือกรถเบนซ์สองประตูคูเป้คันนี้แน่นอน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อีกรอบนึงนะครับ สวัสดีครับ